สวัสดีค่ะ ภีมอลิซค่ะ วันนี้นะก็จะมาทำ Hot and Cold Challenge ซึ่ง Hot and Cold Challenge เนี่ยก็คือการที่กินร้อนก็คือร้อนมากๆเลย แล้วก็ เย็นก็คือแบบ freeze ไปเลยนะคะทุกคน ก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เบิกตัวอาหาร คืออะไรเอ่ย ไข่ต้มนะคะ ว้าว ก็คือไข่ต้มร้อนทั่วไปเนี่ยเราก็เคยกินแล้วใช่ไหมแต่ก็เราก็อยากมาลองไข่ต้มที่บอกว่าแช่แข็งดูบ้างก็ กินกันเลยจ้ะ เฮ้ย คือแบบว่ามันออกมาถึงขั้น อู้ คือข้างในอ่ะ ทุกคนคือข้างในอ่ะมันแบบว่ามันน่าจะแบบหายเย็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าข้างในอ่ะ คือมันแบบไข่มันสุกนะ แต่ว่ามันไม่ได้เห็นไหมว่า เรามาลองทานกันเลยดีกว่าคือทุกคนคือแบบว่ามันเหมือนเกล็ดน้ำแข็ง คือไข่ต้มเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ เค็มๆได้ feel แบบมีเกล็ดน้ำแข็งกรุบๆในปาก เฮ้ย อร่อยอยู่นะ เคยกินไอติมไข่แข็งอะไรประมาณนั้นไหม เออ ใช่ แต่ว่ามันจะมีกลิ่นไข่แบบ กลิ่นไข่เบาๆ แต่ว่าไม่รู้มันหอมอะไร เป็นคนชอบแบบทานเมนูไข่อยู่แล้ว รู้สึกว่าเฮ้ย กลิ่นไข่มันหอมอะไรสักอย่าง เฮ้ย อร่อย เมนูผ่านค่ะ เมนูนี้ผ่าน เมนูรองก็คือ เป็นไข่ออนเซ็น เป็นไข่ลวกนิดนึง ว้าว ก็คือเป็นคนชอบทานเมนูไข่อยู่แล้วที่บอกก็ texture แบบวุ้นๆเหมือนไข่ตุ๋นนะคะ ถ้าให้เลือกระหว่างสองอันนี้ก็ คือถ้าวันไหนร้อนมากๆก็อาจจะอยากกินไข่ต้มแบบแช่แข็งก็ได้ คือมันอร่อยจริงๆทุกคนต้องไปลองนะ เมนูที่สองก็มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็คือต้มยำกุ้ง ซึ่งต้มยำกุ้งเนี่ยบอกเลยว่าพี่แบบเป็นคนไม่กินเผ็ดมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่มากินเผ็ดได้เพราะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้ง เป็นการกินเผ็ดครั้งแรกของภีม แล้วก็เลยทำให้ทานต้มยำกุ้งได้นะคะ ก็มาลองกันเลยดีกว่า อันนี้คือแบบว่า เย็นเจี๊ยบมากนะจ๊ะ คือเป็นเกล็ดน้ำแข็งมาเลย เค็มมาก มันโอเค แต่มันก็ไม่โอเค คือมันควรจะกินร้อนอ่ะ ทุกคนคือรู้สึกไม่โอเคกับต้มยำกุ้งเย็นแล้วอ่ะ คือแบบมันรู้สึกไม่ดีต่อร่างกายยังไงไม่รู้ คือมันรู้สึกได้เลยแบบ มันจะเย็นก็ไม่เย็น มันจะร้อนก็ไม่ร้อนอ่ะ อย่ากินอ่ะ คือบอกได้เลยว่าอย่ากินไม่โอเค จริงๆ ไม่โอเคแล้ว คือตอนแรกเหมือนแบบรสชาติมันก็แบบพอไปได้นิดนึง แต่พอกินไปกินมาแบบ รู้สึกท้องไส้มันปั่นป่วนอ่ะ หยุดค่ะหยุดไว้ตรงนั้นเลย นี่ก็คือเป็นต้มยำกุ้งสูตรร้อนปกตินะคะ อันนี้จะมีความคือมันหม้อเดียวกันนะทุกคนแต่อันนี้คือ น้ำลายหก <laughs> เมนูที่3บาร์บีคิวเป็นหมูและไก่นะคะ เย้จะได้กินบาร์บีคิวแล้ว อร่อย หอมกลิ่นบาร์บีคิว ต่อไปมาเริ่มอันนี้เลยดีกว่า อันที่เป็นบาร์บีคิวเย็นนะคะ ไม่รู้อ่ะ มันไม่ได้ มีใครอยากลองกินบาร์บีคิวแช่เย็นไหมมันมีกลิ่นแบบกลิ่นเนื้อสัตว์แบบยังไงไม่รู้อ่ะรู้สึกไม่ชอบไม่ผ่าน เมนูต่อไป เมนูต่อไป ก็คือ หมูฝอยค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงระหว่างร้อนกับเย็นงงสิหมูฝอยเย็นยังไงงงเหมือนกันทุกคนแล้วหมูฝอยมันร้อนยังไงก็งงเหมือนกันอีกค่ะผู้ชมอันนี้มันน่าจะเย็นนะมีความเย็นอยู่นิดหน่อย หมูฝอยเย็นมันกรอบกว่าทุกคนใช่ไหมขอลองชิมก่อน จริงด้วยหมูฝอยเย็นมันกรอบกว่าค่ะทุกคนอร่อยจริงกรอบจริงทุกคนกรอบแบบกรอบเลยเหมือนทอดใหม่ แล้วว่าคลิปนี้มันก็น่าจะมีสาระบ้างอะ แต่กินไปกินมา ไร้สาระจริงๆ ไร้สาระเหมือนเพื่อนๆในวงเราอะค่ะเฮ้ยไม่พลาดพิงไม่พลาดพิง เมนูนี้แนะนำค่ะ เมนูต่อไปกันเลย นี่จะเป็น French fry แช่แข็ง ขอย้ำนะคะเฟรนช์ฟรายทอดแล้วนะจ๊ะทุกคนไม่กินเฟรนช์ฟรายดิบนะจ๊ะ ก็ เทคสัมผัส ร่วนมากเลยค่ะรสชาติใจไม่ได้เลยค่ะทุกคนมันมีเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็ มีความร่วนของมันฝรั่งไม่ผ่านจ้า เดี๋ยวเรามาลองดู French fry ที่กำลังอบร้อนๆในตอนนี้นะคะมาค่ะทุกคนตอนนี้เฟรนช์ฟรายเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะมาเปิดดูเลยดีกว่านะจ๊ะว้าวกรอบมากค่ะทุกคน กรอบ หอมกลิ่นมันฝรั่งใช้ได้แน่นอน
อืมอร่อย
อ ร่ อยทุกคนเห็นควันไหมคะ มีควันคือได้เป็นไฟ เยี่ยมจริงๆเมนูต่อไปเลยดีกว่าค่ะขอเบิกตัวอาหารค่ะ คุณพี่ค่ะ คุณพี่จะเอาสิ่งนี้เหรอคะ โอ้ my god สิ่งนี้ เข้าไปในนี้ โอ้ my god <laughs> อย่าโอ้คุณพี่โยนแรงมากเลยนะคะสิ่งนี้ก็คือ ส้มนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้คือส้มที่แช่แข็งนะคะ ก็คือเย็นมากคือมือชาแล้วจ้ะอันนี้ก็คือส้มปกติซึ่งคุณพี่เขาจะให้อีฉันเอาใส่ในเครื่องนี้ส้มอุ่นร้อนนะคะ เกิดมาก็ยังไม่เคยทานส้มอุ่นร้อนนะคะระหว่างนี้เราก็ มาทานส้มที่แช่แข็งกันเลยดีกว่าค่ะว้า คือส้มเนี่ยมันมีความหอมอยู่แล้ว แล้วพอมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ มันอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆจริงๆค่ะไม่ได้โกหกเห็นหน้าแบบนี้ไม่เคยโกหกใครนะจ๊ะ และนี่ก็คือ พระเอกของเราในวันนี้ค่ะ เย้ ทุกคนจะเห็นว่ามันต่างกันมากถ้าเกิดมองใกล้ๆนะ คืออันนึงอ่ะมันจะแบบอันนี้มันดูจุยซี่แต่ว่ามันแบบว่ามันจะเหมือนมีเกล็ดน้ำแข็งมาปกคลุมอะไรเงี้ยมันเลยแบบเรียบเป็นผิวเดียวกันแต่คืออันเนี้ยมันจะเห็นแบบอนูของส้มอ่ะมันแบบเห็นอนูของส้มนิดนึงนี่ออกมาเป็นชิ้นเลยนะคะก็ ไม่ได้อ่ะ มันเปรี้ยวขึ้นอ่ะ แต่ความสดชื่นมันก็หายไปหมดเลยมันเป็นส้มอ่ะแต่ว่ามันไม่สดชื่นอ่ะทุกคนเคยกินแบบเหมือนน้ำส้มที่แบบว่าคั้นไว้นานแล้วอะไรเงี้ยไม่ผ่านนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับของกินร้อนเย็นทั้ง6อย่างถ้าเกิดใครจะหาสาระจากคลิปนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าไม่มีค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะทำทำไมนะคะแต่ก็อยากให้หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy กับการทำคลิปของภีมครั้งนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ฉันทำทำไม <laughs>